ญาติคนไข้ใช่ไหมคะ
ครับ
เชิญทางนี้หน่อยค่ะ ถ้าจะซื้ออาหารอะไรให้คนไข้ ขอเป็นอาหารอ่อนๆก่อนนะคะ ช่วงนี้คนไข้จะได้ทานได้ง่ายๆ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว พยาบาลขอตัวก่อนนะคะ
ครับผม
ขอพยาบาลตรวจคนไข้หน่อยนะคะ
มึงรู้แล้วว่าเขาเป็นห่วงมึงอะ มึงก็หาทางบอกรักเขาสิวะไอ้ turkey ไอ้ไก่งวงไอ้โง่
แล้วนี่มึงไปเอาชุดนี้มาจากไหนวะเนี่ย
กูมีตังค์กูก็ซื้อสิฝ่าย
ชีพจรปกติดีนะคะ ญาติคนไข้ใช่ไหมคะ
ครับ
เชิญทางนี้หน่อยค่ะ ถ้าจะซื้ออาหารอะไรให้คนไข้ ขอเป็นอาหารอ่อนๆก่อนนะคะ ช่วงนี้คนไข้จะได้ทานได้ง่ายๆ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว พยาบาลขอตัวก่อนนะคะ
ครับผม
ตกลงคุณชาตรีอยากทานอะไรหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมลงไปซื้อให้
ไม่อะครับ ยังไม่ค่อยหิวเลย โอ๊ย กูจะบอกเขายังไงดีวะว่ากูชอบเขาอะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ถามเปิดทางขนาดเนี้ย กูบอกเลยละกัน เออคือคุณรุตครับ ผมรู้มาว่าคุณรุตก็ยังไม่มีแฟนอะ แล้วตอนนี้คุณรุตมีมองใครไว้บ้างหรือเปล่าครับ
มีครับ
อย่าบอกนะว่าเป็นกูอะ กูจะจุดพลุฉลองตรงนี้เลย ใครเหรอครับ
เขาคือคนที่ผมเพิ่งเจอนะครับ ทุกครั้งที่ผมเจอเขา ผมรู้สึก ผมมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกอะครับ คือ ผมชอบ คุณ ชา ชาชานะครับ เขาเป็นเจ้าของร้านกาแฟใต้ตึกเราครับ ทุกครั้งที่ผมเจอเขา ผมมีความสุขมากๆเลยนะครับ เขาเป็นคนน่ารักมากครับ
It's happy hour ที่เป็นของเราให้เราได้ลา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 